ภูดอยครับ กอเอ๋ยกอ
ไก่
ขอ
ขาว
ใน
เงา
ขอ
หัว
ของ ของอะไร ขอขวดของอะไรครับ ขอขวดของเรา คอ คอ คอควายอยู่
หน้า
คอคน ขึง ขึง ขึงอะไร
กัง
คอละ
ขวา
ข้าง ฝา งอ งู เลื้อย งองูเลื้อย
กินได้
เออ กินไม่ได้ งองูเลื้อย เลื้อยอะไร เลื้อย คลาน จอ
กัน
ใช้
แกะ
ใช้ดี ชอ ฮะ ชอ
หา
ชอชิงตี
จัด
ชอชิงตี ชอชิงตี เร็ว ชอชิงอะไร ฮะ
กินย่าง
เออ ชอช้างวิ่ง
นี้
ชอซอซอโซ่ล่าม
ไว้
ไว้ ชอเชอต้น
ทู
ต้นอะไร
ตูไม้
เออ ยอ
ไม้
โส
ป้า
ดอ ดอชะดา สวม อะ อะ ดอชะดา สวม รอชัน ไหนบอกกินไม่ได้ไง ไม่เอา ไหนบอกกินไม่ได้ ไม่ต้องมาทำไก่ฮัทเช่เลย ไหนบอกกินไม่ได้ ดอชดาสวม ดอชดาสวมเลย เอ๊ะ
ค่ะ
ดอชดาสวมหัว ตอปะ ตอปะ ปะอะไร ตอปะอะไร ตักปัก ปักอะไร
พูด
ไว้ ทอ
เสือ
ทอฐานเข้ามา
กิน
ทอฐานเข้ามากินอะไร ทอนางมน ทอนางมนโทหน้า
ขาว
ทอผู้
นิ้ง
เข้าเดิน
หนึ่ง
ย่อง นอ
นิ่ง
ไม่
ง
ดอ ซุก ซุกอะไร
จุน
ซนตอ
ดาว
หลัง
จุง
ทอ
เขือ
แบก ขน ทอทะ
หาง
อด
จึง
อืม
ได้
ทา ทอ ทง คน นี่อะไร
นุ่ม
อืม นอ
นิ่ง
นอหนู ควัก
ใจ
บอใบ
ไม้
ทับ
หง
ปอ
ปลา
ตา
กึม
ผอ ผออะไร
ขิง
ทำ
รัง
ฝอ ฝอ ฝา ทน ทน ทนอะไร ทนทาน พอ พออะไรครับ พอพานวาง
ตั้ง
นี่ ฟอ ฟอฟันสะอาด ฟอฟันสะอาดอะไร ฟอฟันสะอาด จัง พอสำ พอสำ เผากลาง
ไม่
ใบ มอ ไหนแม่บอกไม่กิน มอ มออะไร
มะ
คึก คึกอะไร คึกคัก ยอ ยักษ์ เขี้ยว
ตุ๊ก
ยอยักษ์เขี้ยวเลย
ตุ๊ก
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอ
ง
พาย พายอะไร รอเรือพายไป รอ
นี่
ลิงไต ไตอะไร ลาว วอ
เว
วง
กา
ยา สอสา
กา
เงียบ
เหงา
สอบอลึ
เหงา
เหงา สอบอลึ สี หนวด สอบอฤสีหนวด
เงา
ยาว สอ
เงา
เสือ ดาว
ยี่เหงา
นา <laughs> หอ ใส่
พ่อ
ลอจุ
ไม่
พัน
พิง
ผูก อ
อ่าง
ยาง
โต
หอ นก
ตาโต
ว้าย เก่ง ตบมือตัวเองหน่อยเร็ว
เก่งเก่งเก่ง
เก่ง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 ตบมือให้ตัวเองหน่อย พูดตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ได้เก่งเก่งเก่ง